คำนี้จะใช้แทน คำนามเอกพจน์หรือคำนามพหูพจน์ก็ได้อยู่กับบริบทที่เรา พูดถึงนั่นเอง และสรรพนามบุรุษที่3นะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันคือคำว่า he นะคะหมายถึงเขาผู้ชายแล้วก็จะใช้กับ ผู้ชายหรือว่าใช้แทน ชื่อของ คนที่เราคิดว่าเป็นชื่อของผู้ชายนั่นเอง ต่อไป she ก็จะใช้กับผู้หญิงนะคะหมายถึงเขาเธอคนนั้นที่เป็นผู้หญิง ใช้แทนชื่อของผู้หญิงก็ได้ ต่อไป it นะคะแปลว่ามัน นะคะ it แปลว่ามัน ใช้แทนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ก็ได้นะคะ และ he she it นี้จัดอยู่ในกลุ่มของคำนามที่เป็นคำนาม เอกพจน์นะคะมีเพียงแค่คนคนเดียว สิ่งของอย่างเดียวแล้วก็สัตว์ตัวเดียวนะคะ และคำสุดท้ายของสรรพนามบุรุษที่3ก็คือคำว่า they นะคะคำว่า they หมายถึงพวกเขาพวกมัน สิ่ง ต่างๆนะคะที่มีจำนวนมากกว่า1อย่างขึ้นไปนะคะ จัดอยู่ในกลุ่มของ คำนามพหูพจน์ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะแต่ก่อนจะลากันไป ครูต้าจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้เรียกแทนชื่อของคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ เพื่อป้องกันไม่ให้เราเขียนหรือเรียกหรือว่ากล่าวชื่อของคนคนนั้นสถานที่นั้นสัตว์ตัวนั้นซ้ำอีกครั้งนะคะ ซึ่งจะแบ่งด้วยกันออกเป็น3ประเภทก็คือสรรพนามบุรุษที่1สรรพนามบุรุษที่2และสรรพนามบุรุษที่3สรรพนามบุรุษที่1ก็คือผู้พูดได้แก่คำว่า I และคำว่า we สรรพนามบุรุษที่2หมายถึงผู้ฟังซึ่งก็คือคำว่า you คำเดียวนะคะ แต่จะหมายความว่า คุณคนเดียวหรือว่าพวกคุณก็ได้ และสรรพนามบุรุษที่3นะคะเป็นสรรพนามบุรุษสุดท้าย หมายถึงผู้ที่เรากล่าวถึง จะมีอยู่ด้วยกัน4คำ คำแรกคือ he ใช้กับผู้ชายนะคะหรือเพศชาย she ใช้กับบุคคลหรือสัตว์ที่เป็นเพศใช้กับบุคคลนะคะที่เป็นเพศหญิง it ใช้กับสัตว์สิ่งของหรือสถานที่นะคะ ซึ่ง he she it จัดอยู่ในกลุ่มของคำนามเอกพจน์นะคะ มีแค่คนเดียวอย่างเดียวเท่านั้น และสุดท้ายคือคำว่า they นะคะแปลว่าพวกเขา พวกมัน หลายคน หลายตัว หลายสิ่ง หลายอย่างนะครับ จัดอยู่ในกลุ่มของคำนามพหูพจน์นะคะ ให้นักเรียนไปทบทวนดูอีกครั้งนึงนะคะ แล้วเราก็จะมาเจาะลึกกันอีกครั้งนึงว่าสรรพนามบุรุษที่ 3 ที่เป็น he she it แล้วก็ they เนี่ยใช้อย่างไรนะคะ และมีคำไหนบ้างที่ใช้ he คำไหนบ้างที่ใช้ she นะคะ และสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านเนาะให้นักเรียนไปทบทวนให้ดีนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Goodbye.